พุ้นมาแล้ว พี่น้อง ลูกบ้านดอน ไปยังมาก่อน
เก็บวาวแล้วพี่น้อง
โอ้
บ่ไหวเมื่อคืน
เอามาเข้าฮ่มก่อน เข้าฮ่มก่อน มันฮ้อน
เพิ่งหนักกับ
ว่าแต่มืดดิ
เพราะมันหนักอย่างนี้หนัก เขาธนูกับมือนี่เห็นไหม เขาธนูกับมือ ทั้งสองข้างบ่ขาด มื้อเช้านี่เอาลง สายแข็งพี่น้องนี่ เชือกสายพัน บาดเลย ขนาดมีถุงมือด้วยนี่ ขนาดมีถุงมือ หูดมือทีเดียว นี่ถุงมือเกือบขาด
วาวดวงบักใหญ่เนาะพี่น้อง
สายแข็งพี่น้องนี่เขาเรียกว่าสายแข็ง เบิ่งจังไหนว่าเป็นสายแข็ง อันนี้แข็งแท้เด้นี่ เบิ่งสัดส่วนตัววาว สังเกตธนูนี่ เห็นปะ ธนูมันกายปีกเด้ ธนูกายปีกเห็นบ่ กายปีก สายแข็งกว่าธนู 2 เมตรกว่า เห็นบ่ แต่ตัววาวซ้ำนี่ อันนี้เขาเรียกว่าสายแบก สายแข็งของแท้ ยามมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่ลมล่างบ่มีเลยเด้ ลมล่างบ่มี แต่ว่าลมเทิงนี่สุดยอดนะครับ สุดยอดเลย ไปจับเชือกนี่ เอาแทบบ่ลง
แน่นติ๊กเลย
แน่นปิ๊ก แข็งปุ๊ก บ่ธรรมดา อ่ะ นี่แหละ สายแข็งของแท้
บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนนั้นดึงลงพี่น้องเอ้ย ทั้งสาว ทั้งตีนมัดไว้
เดี๋ยวคมเอา
ได้คมไว้เอา
คมเอา ต้องเดี๋ยวลงเลย ฮะ ถ้ามีแหละ แก้ว